คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้บ้านพัก สำนักงาน store แบบแบ่งเป็น 2 ห้อง สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่บางพลีใหญ่สมุทรปราการนะครับ เป็นตู้ห้องพักพนักงาน หรือสามารถนำไปดัดแปลงเป็นห้องพัก 1 ห้องสำนักงาน 1 ห้อง หรือสำนักงาน 1 ห้อง และห้องเก็บของ store อีก 1 ห้อง รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพาท่านผู้ชมมาชมไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ ขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ 3.00 เมตร ยาวครับอยู่ที่ 6.00 เมตร สูง 2.50 เมตร โครงสร้างทั้งหมดครับเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม และก็ถูกพ่นทับด้วยสีจริงของ TOA กริปตัน อย่างโครงสร้างที่เห็นในภาพคือสีเทาครับ ตัวตู้ครับมีหูหิ้ว สำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู 4 มุม 4 ด้านนะครับ แล้วก็โครงสร้างทั้งหมดอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม ดังนั้นใช้งานได้ยาวๆนะครับ ไม่มีสนิมเกาะนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวผนังและหลังคาที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีขาวนะครับ เป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูปโชว์เคส Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นตัวนี้นะครับจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบนสีขาว แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านล่างสีขาว และตรงกลางครับจะมีโฟม โฟมตัวนี้เรียกโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้มาตรฐาน F เกรด เกรดสำหรับห้อง clean room ห้องผลิตอาหาร ดังนั้นปลอดภัยจากสารปนเปื้อนสารต่างๆ แน่นอน และก็อย่างคือฉนวนตัวนี้มีความหนาที่ 2 นิ้วนะครับ แบบอัดเข้าไปในผิวเหล็ก ดังนั้น ความซึมหรือการซึมการรั่วซึมเนี่ยหมดปัญหาไปได้เลย ซึ่งฉนวนตัวนี้นะครับเรานำมาใช้เป็นตัวผนังและหลังคาของตู้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ใบนี้ครับ ตัวตู้ใบนี้ครับจะถูกแบ่งเป็น 2 ห้อง ต่อห้องจะมีขนาดอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ สูง2เมตร50 ต่อ 1 ห้อง 2 ห้องก็จะกลายเป็น3คูณ6นะครับ รายละเอียดของตัวตู้ครับมาดูที่ด้านหน้าก่อนครับ ด้านหน้าจะมี 2 ประตูนะครับ แล้วก็ 2 หน้าต่าง ประตูครับจะเป็นบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตรนะครับ แล้วก็มี ลูกบิดของเยลให้ หูช้างให้นะครับ หน้าต่างครับมี 2 ชุดเหมือนกัน เป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดภายในขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร10 เซน แล้วก็มีกันศาสตร์ของประตูและหน้าต่างให้เรียบร้อยแล้วครับ เวลาเปิดมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่คือด้าน 6.00 เมตร ด้านหน้าของตัวตู้ครับ ด้านซ้ายมือครับที่เป็นด้าน 3.00 เมตร จะมีตำแหน่งของ จุดต่อไฟภายนอก power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำ สำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสายกราวและแท่งกราวให้ครับ อยู่ลักษณะนี้ก็คือจ้ำไฟภายนอกทั้ง2ห้องใช้งานได้ทันที ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นด้าน 6 เมตร จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8โทษทีครับ รุ่นนี้จะเป็น 6 นิ้วนะครับ มีให้ 2 ชุด อันนี้เพียงพอสำหรับห้อง3x3 ถ้าเป็นรุ่น3x6 โล่งๆ จะเป็นพัดลมดูดอากาศ 8 นิ้วนะครับ ส่วนหันหน้าเข้าตู้ฝั่งนี้คือด้าน 3 เมตร ฝั่งขวามือของตัวตู้ครับ หลังคานะครับทิ้งน้ำตรงด้านหลังนะครับเป็น slope ให้ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร แบ่งเป็น 2 ห้องใบนี้ครับ มาดูรายละเอียดภายในของห้องแรกกันก่อนนะครับ จากด้านประตูทางเข้าครับ เดินเข้ามาครับก็ มาดูที่ระบบไฟฟ้าทางเข้าด้านหน้าตู้ก่อนครับ สวิตช์ปิดเปิดครับ เป็นของฮาโก้ควบคุมหลอดไฟ LED ของฟิลิปนะครับ 1 ชุด และพัดลมดูดอากาศอีก 1 ชุดครับ test ปิดครับ test เปิดครับ นี่นะครับ แล้วก็ปลั๊กคู่กาวนะครับ จะมีให้ตรงนี้ 1 ชุดครับ หน้าต่างครับ อย่างที่ผมแจ้งไปเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวด พัดลมดูดอากาศฮาตาลิครับ ขนาด 6 นิ้ว ตู้ควบคุมครับ ต่อจาก power plug ภายนอกเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit แล้วก็ circuit ครับ พื้นนะครับ โครงสร้างเป็น smart board หนาอยู่ที่ 16 มิล แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิล แล้วก็มีคิ้วให้รอบตู้หมดแล้วนะครับตัวนี้ ส่วนผนังกั้นห้องครับ ก็จะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป showcase Isowall มาตรฐาน F เกรดเหมือนกัน ก็คือตัวผนังและหลังคานะครับ ใช้ของดีทั้งหมดนะครับ เกรด A ใหม่ทุกชิ้นแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้อยู่อาศัยแน่นอนครับ นี่คือห้อง 3x3 ห้องแรกนะครับ มาดูอีกหนึ่งห้องของ 3x3 ห้องที่ 2 ครับ ก็ลักษณะจะเป็นเหมือนกันครับตัวนี้ สวิตช์ปิดเปิดนะครับของฮาโก้ควบคุมหลอดไฟ LED ของฟิลิปและพัดลมดูดอากาศฮาตาลิ 6 นิ้วครับ test ปิดนะครับ test เปิดครับ ใต้ตำแหน่งปลั๊กคู่สวิตช์ปิดเปิดของฮาโก้นะครับ ก็จะมีตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวตรงนี้ 1 ชุด หน้าต่างบานเลื่อนสลับฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวด ผนังกั้นห้อง F เกรดนะครับพัดลมดูดอากาศฮาตาลิ แล้วก็พื้นนะครับโครงสร้างเหล็กซิงค์ปลอดสนิม แล้วก็ถูกปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิล แล้วก็มีคิ้วบัวให้รอบตู้หมดแล้วครับ นี่คือรายละเอียดภายในของห้องที่ 2 นะครับใบนี้ครับ ก็มีครบถ้วนนะครับ ระบบไฟฟ้า พัดลมดูดอากาศ ประตูหน้าต่างปูพื้น ฉนวนกันความร้อนผนังและหลังคาเกรด A นี่คือรายละเอียด ภายนอกและภายในของตู้ 3x6 แบบแบ่งเป็น 2 ห้องใบนี้ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ฝ่ายขายของเราครับที่เบอร์ 0899995345 ข้อมูลในหน้าแรกของเว็บไซต์ www.containershowcase.com และตู้ใบนี้นะครับตำแหน่งประตูหน้าต่างสีอะไรทุกอย่างสามารถเลือกได้สลับมุมได้ เอาตามความต้องการการใช้งานของทางลูกค้าครับ แต่ใบนี้จะเป็นแบบมาตรฐานที่ใช้กันได้เยอะใช้กันทั่วไปนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม และก็ขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปแบบแบ่งเป็น 2 ห้อง สวัสดีครับ